นี่คือ Hall Effect Gaming Keyboard จาก mechlands ครับ เป็น Magnetic Switch ที่ให้ Feeling การพิมพ์คือ Feel Good มาก ๆ ครับ รุ่นนี้จะมาในชื่อว่า mechlands m75 ครับ ของในกล่องก็มีตามนี้ครับ แล้วเขามีสวิตช์สำรองแถมมาให้ สอง ตัวนะ บอกเลยครับสวิตช์โคตรดี การเชื่อมต่อเป็นแบบเสียบสายนะ และรองรับ Mac ด้วย ปรับระดับได้ สอง ระดับ และ detail งานของเขานี่ถือว่าทำได้ดีมาก ๆ เลยนะ ส่วนเรื่อง Layout อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ และมี knob ปรับ volume ด้วยนะ หรือถ้าไม่ใช้ก็เปลี่ยนเป็นสวิตช์ได้ครับ แน่นอนครับ Hot Swap ได้ และขอย้ำตรงนี้เลยครับ Magnetic Switch เขาทำมาได้ดีจริงๆนะ เพราะ feeling มันไม่เหมือน Magnetic เลย ให้อารมณ์ไปทาง linear มากกว่าครับ และเรื่องไฟคีย์บอร์ดครับ สีเขาละมุนมากๆเลยนะ เพราะตัวสวิตช์เขามี diffuser กรองแสงครับ และแน่นอนครับ มีซอฟต์แวร์ปรับ actuation point และ pitch trigger ฮะ ปรับได้ต่ำสุดถึง ศูนย์จุดหนึ่งมิลลิเมตรเลยครับ และเรื่อง เอส โอ ซี ดี หรือ Snap Tab เขาก็มีมาให้ครบเลยฮะ แล้วบอกเลยครับสวิตช์เขาตอบสนองดีมากเลยนะ ผมบอกไม่ถูกครับ แต่ตัวสวิตช์เขาแน่นหนึบมากนะ พอทุกระยะที่ผมกดลงไปมัน active จริงๆครับ ไม่มีเอ่อเลยนะ เอายังไงลองมาฟังเสียงกันดูแล้วกัน และนี่ผมถือว่าเป็น Magnetic Switch Keyboard อีกตัวเลยนะที่ทำได้ดีมากๆกับ mechlands m75 ครับ